ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มาเจอกันตอนเอ่อเกือบเที่ยงคืนนะครับห้าทุ่มกว่านะครับยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องถึงเรื่องเอ่อการตั้งค่าโหมดนักพัฒนานะครับสำหรับ Realme c หกเจ็ด นะครับ ใครใช้อยู่ก็เป็นแล้วก็ดูเพิ่มเติมได้นะครับผม ใครยังไม่รู้ว่ารุ่นนี้เซตตรงไหนก็ชมเอานะครับผม ติดตามแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ การว่าแล้วเราก็ไปที่การตั้งค่าครับผม แล้วไปที่ระบบนะครับเอ่อระบบ ระบบตัวนี้ปกติ Realme จะเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผม Realme c หกเจ็ด ไปที่ Realme แล้วไปที่เวอร์ชันเบสเอ่อเวอร์ชันแบนและ baseband และ kernel นะครับต่อสองครั้งแล้วไปที่หมายเลขบิลนะครับ แล้วไปต่อย้ำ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 สามสี่ครั้งนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้คุณเป็นเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ออกมาดูนะครับ ลองต่อที่โปรแกรมนักพัฒนาก็เปิดแล้วนะครับผมต่อจากนั้นเราก็ไปที่ระบบดูที่ระบบครับ เราจะเห็นว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับผมขึ้นแล้วครับ อยู่ตรงการเชื่อมต่อ โอ ที จี นะครับทั้งตัวกลางก็คือการเลือก Reset นะครับ ไปที่ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับ เรามาดูโหมด dpi นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ยสำหรับ Realme นะครับโทรศัพท์แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ความกว้างความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับสามร้อยหกสิบ dp นะครับ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เล่นเกมนะครับ พัฒนาโปรแกรมที่เกี่ยวกับสามมิติหรือกราฟิกหรือโปรแกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันนะครับ เราไปที่ความกว้างและเล็กที่สุดนะครับ ค่า default ที่ให้มาค่าเริ่มต้นนะครับผมจะเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ ความกว้างที่เล็กที่สุดคือ สามร้อยหกสิบ นะครับ เราลองไป ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้ ผมจะยกตัวอย่างตัวอย่างนะครับผมเราไปเปลี่ยนตัวเลขนะครับ สามร้อยหกสิบ คือค่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับที่ให้มาเราไปลองไปเซตดูที่ ห้าแปดศูนย์ นะครับ เห็นไหมครับ จะเล็กลงนะครับผมหน้าจอแสดงจะเล็กลง นะครับ ตรงนี้ทำให้เล่นเกมได้เห็นมุมมองของเกมหรือโปรแกรมหรือ แอปที่เกี่ยวข้องต่างๆได้กว้างขึ้นนะครับ การเซตอยู่ตรงนี้แหละครับผม สำหรับ Realme c หกเจ็ด นะครับ เราไปเซตค่า default ค่าเริ่มต้นกลับคืนนะครับผม สามร้อยหกสิบ นะครับ กลับมาแล้วครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ไปที่เวอร์ชัน เอ่อบอร์ดแบนนะครับ เราไปเช็คที่บิวนะครับผมสำหรับ Realme c หกเจ็ด อยู่ตรงนี้ครับผม ครับผม ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าใครมี เอ่อน้ำใจก็กดปุ่ม Super Thanks ให้ได้นะครับ จะเป็นขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ถ้าใครไม่ ก็ ถ้าใครไม่กดก็ ไม่เป็นไรนะครับผม เรามา เอ่อดู โทรศัพท์แต่ละรุ่นว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ การปรับ dpi นะครับ ความ กว้างได้เล็กที่สุดนะครับ นะครับผม ถ้ามีน้ำใจนะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ดูแล้วก็ขอแค่ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีน้ำใจกด Super Thanks นะครับ แค่นั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ